สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ อำเภอพร้าวนะครับจังหวัดเชียงใหม่นะ วันนี้มาส่งควายให้ลูกค้านะครับดูครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ในหุบเขานะครับไฟฟ้าใช้พลังน้ำนะทีนี้ ถนนก็เป็นถนน พื้นดินปกตินะครับ หมู่บ้าน การสอนการสื่อสารก็น่าจะอยู่ในหมู่บ้านนะครับคุณครูมาสอนที่นี่ นะครับความชันนะครับ ลาดชันมากนะครับ นะครับดู ลงไปนะครับ เราอยู่ <laughs> ยนยอดเขานะครับตอนนี้ ดูกันครับเป็นยังไง เดินเข้ามาครับ นะครับผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่ อยู่เชียงใหม่นะครับ ป่าเขา ลงคงไผ่ตอนนี้ ควายเข้ามาส่ง บรรยากาศสถานที่ครับ ยอดเขา บนกับธรรมชาติ
กล้วยกล้วยเจ็ดเดือนเกรดแม่พันธุ์นี่ ราคาประมาณไหนเกรดปีหนึงนะ
ที่หนึ่งบ่ เดี๋ยวนะแป๊บนึงครับ หน้าหมู่บ้าน หมู่บ้านอัตลักษณ์หัตถกรรมจักสาน บ้าน
เกรดแม่บอกต้อง
ปางตอยหมู่สี่ตำบลป่าไหน อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่
แสนน้ำแสน
หอบมืด
ใหญ่กว่าครับ
บ้านปางตอย
ที่อาหารการกินน้ำเลี้ยงเราอะครับ
ยินดีต้อนรับ
หญ้าฟาง
นะครับ ทางนี้ แล้วกับรถขนย้ายกับเฮียเล่นะครับ ขึ้นเขามาห้ากิโล ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณ เกือบสองชั่วโมงครับ เขา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อันนี้นาทีเหรอ
สัญญาณโทรศัพท์คลื่นไอที
อ๋อนาทีตอนช่วงนี้อ่ะทางนี้
ครับ บรรยากาศครับชม บรรยากาศรอบอาทิตย์ อากาศครับเก็บ กับเจ้าหน้าที่นะครับ บรรยากาศ อาทิตย์ ครับ ร่วมกันป้องกันไฟป่ารักษาต้นน้ำนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีครับ น่ามาเที่ยวน่ามาเดินเล่น นี่ก็น่าจะเป็นไฟป่า ถนนมาดูถนน ที่ชาวบ้านใช้กัน เดินลัดเลาะมาดับไฟป่า บรรยากาศครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยครับ นี่ก็น่าจะเดินทางกลับแล้ว สวัสดีครับ